สวัสดีครับวันนี้มาป้าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันอาทิตย์ที่23เดือนพฤศจิกายน 2568 กันครับ ครับต่อไปมาพอสถานการณ์ในเจ้าวันนี้นะครับบริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับและยอดดอย มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับโดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้5องศาเซลเซียสครับที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับต่อไปมาพอลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะครับภาคเหนือมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับโดยมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้านะครับทั้งนี้เนื่องจากมีบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังแห้งจากประเทศจีนนะครับแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลจีนใต้นะครับเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับ ครับต่อไปมาพอคาดหมายลักษณะอากาศวันนี้กันนะครับภาคเหนือตอนบนนะครับมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับกับมีหมอกในตอนเช้านะครับและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15-19 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-31 องศาเซลเซียสครับสำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิ 6-15 องศาเซลเซียสครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับภาคเหนือตอนล่างนะครับมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-21 องศาเซลเซียสครับและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-32 องศาเซลเซียสครับสำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิ 14-16 องศาเซลเซียสครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสุดท้ายนี้นะครับภาคเหนือจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสครับโดยมีอากาศเย็นถึงหนาวก็มีหมอกในตอนเช้านะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นและเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านที่มีหมอกไว้ตัวนะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 053-277-919 หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน